สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัด 1.7 ให้นะคะ อ่ะ มาดูกันเลย อันนี้เป็นการหาหรมของจำนวนนับที่กำหนดให้โดยวิธีการหาร การหาหรมสามารถทำได้ 3 วิธีก็คือการหาตัวประกอบร่วม การแยกตัวประกอบแล้วก็การหารใช่ไหมคะ แบบฝึกหัด 1.5 จะเป็นในเรื่องของการหาตัวประกอบร่วม แบบฝึกหัด 1.6 จะเป็นในเรื่องของการคูณหรือการใช้การแยกตัวประกอบนะคะ แล้วก็แบบฝึกหัด 1.7 นี้จะเป็นเรื่องของการหาหรมโดยใช้วิธีการหาร มาดูข้อ 1 กันเลยนะให้หาหรมของ 34 และ 15 เราก็ตั้งเลย 34 15 ให้ใช้วิธีการหารถูกไหมคะ อะไรคูณ อะไรสามารถหาร 34 กับ 15 ได้ลงตัว 2 ได้ไหม เอ้ยไม่ใช่ 15 เดี๋ยวโทษที 51ครูขอโทษ 51 17 17 2 34 17 3 51 มีอะไรหาร 2 กับ 3 ลงตัวอีกไหมคะ ไม่มีแล้ว เวลาการหาหรมเราจะเอาเลขตัวข้างหน้าที่อยู่ข้างหน้าที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายหารนะคะ เพราะฉะนั้นหรมของ 34 และ 51 คือ 17 17 ตัวเดียวเพราะว่าอยู่ข้างหน้าตัวเดียวนะ แต่ถ้าดูตัวอย่างเห็นไหมหรมของ 18 กับ 54 เอา 3 หารก่อนใช่ไหมคะ 3 หาร 18 ได้ 6 3 หาร 54 ได้ 18 เป็นจำนวนเฉพาะยังมีจำนวนที่สามารถหาร 6 กับ 18 ได้ลงตัวอีกก็คือ 6 6 หาร 6 ได้ 1 6 หาร 18 ได้ 3 มีอะไรหาร 1 กับ 3 ลงตัวไหม ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นเอาเลขที่อยู่ข้างหน้าก็คือนี่ 3 กับ 6 เอามาทำอะไร เอามาคูณกันนะคะหรมของ 18 และ 54 ก็คือ 3 คูณ 6 เท่ากับ 18 ตอบ 18 แต่อย่างข้อ 1 มีตัวเดียวต้องเอาไปคูณกับอะไรไหม ไม่ต้องสามารถตอบได้เลย ตอบ 17 เวลาตอบก็อย่าลืมนะเลขไทยนะ โอเค อ่ะต่อไปข้อ 2 หาหรมของ 60 และ 108 เราก็ตั้งเลย 60 108 ให้ใช้วิธีการหารนะคะ อะไรได้ลงตัว เอา2ก่อนง่ายๆ2หาร60ได้30 2หาร6ได้3 0 2 50 2 4 8ได้อีกไหม ได้2อีกก็ได้2ได้15 2หาร30ได้15 2หาร54ได้27ได้อีกไหม ได้อีก เอา3หาร3 5 15 3 9 27มีอะไรหาร5กับ9ลงตัวไหมคะ ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นก็จบแค่นี้ เวลาหาหรมโดยวิธีการหารให้ใช้ตัวเลขข้างหน้าเครื่องหมายหาร เพราะฉะนั้น หรม ของ60และ108เท่ากับ คือก่อน เดี๋ยวงง2คูณ2คูณ3เท่ากับ2คูณ2ได้4 4คูณ3ได้12ตอบ12ต่อไปข้อ3หาหรมของ15 45แล้วก็90เดี๋ยวสีแดงเดี๋ยวสีดำครูเจนได้ยังไงแม่อะไรเนี่ย แม่อะไรลงตัวแม่5แน่นอนถูกไหม5 3 15 5 9 45 5 1 5เหลือเศษ4 5 8 40มีอะไรหาร3 9 18ลงตัวอีกไหมมีก็เลขอะไรคะเลข3 3 1 3 3 3 9 3 6 18แล้วมีอะไรหาร3ตัวนี้ลงตัวไหมไม่มีจบหรมคือตัวนี้2ตัวนี้ไม่ใช่ว่าเลือก5หรือ3นะเอามาทำอะไรกันหรมของ15 45และ90คืออะไรคือเลข2ตัวนี้เอามาทำอะไรกันคะคูณ5คูณ3เท่ากับ15ตอบ 15นี่นะ ต่อไป ทันไหม ต่อไปข้อ 4 หาหรมของ 21 56 และ 72 21 56 และ 72 เอาอะไรหารดี 3 7 ไม่ได้ ถ้าไม่มีจำนวนไหน ถ้าไม่มีจำนวนที่สามารถหาร 21 56 แล้วก็ 72 ลงตัว ลงตัว หรมของ 21 56 และ 72 คือ 1 ค่ะนักเรียน ถ้าไม่มีจำนวนไหนหารมันลงตัวเลย แสดงว่าหรมของมันคือ 1 ตอบได้เลย ตอบ 1 เพราะว่า 1 หารทุกจำนวนลงตัวถูกไหม 2 หารลงตัวไหม ไม่ลงตัว 3 ลงตัวไหม 3 หาร 21 ลงตัว หาร 72 ลงตัว แต่หาร 56 ไม่ลงตัว 4 ก็ไม่ลงตัว 21 เป็นจำนวนคี่ 5 ไม่ลงตัวสักจำนวน 6 ก็ 21 ไม่ได้ 7 7 หาร 21 ได้ 7 8 56 ได้ แต่ 7 หาร 72 ไม่ได้ 8 8 ก็หาร 21 ไม่ได้ แต่ 8 หาร 56 ได้ 8 9 72 ก็ได้ แต่มันหาร 21 ไม่ได้ เพราะฉะนั้นใช่หรมไหม ไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวหารร่วมถูกไหมคะ 9 ก็ไม่ได้ 10 ก็ไม่ได้ 11 ก็ไม่ได้ 12 ก็ไม่ได้ 13 ก็ไม่ได้ 14 ก็ไม่ได้ 15 ก็ไม่ได้ 16 ก็ไม่ได้ 17 ก็ไม่ได้ 18 ก็ไม่ได้ 19 ก็ไม่ได้ 20 ก็ไม่ได้ 21 21 หาร 21 ลงตัว แต่หาร 56 ลงตัวไหม ไม่ได้ 72 ลงตัวไหม ไม่ได้ 22 ได้ไหม ไม่ได้แล้ว เพราะมันเกิน 21 เพราะฉะนั้น หาไม่ได้ ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นหรมของ 21 56 และ 72 ก็คือ 1 ค่ะ ต่อไป 49 70 แล้วก็ 154 เราเอา7 7หาร49ได้7 7หาร70ได้10 7หาร154 7 2 14เหลือเศษ1 7 2 14แล้วมีจำนวนที่หาร7 10กับ22ลงตัวไหมไม่มีแล้วจบแค่นี้ เพราะฉะนั้นหรมของ49 70และ154คืออะไร คือ7เลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายหาร ใช่ไหมคะตอบ7ต่อไป ข้อ6หาหรมของ60 120และก็135เลขอะไรหารลงตัวถ้าเป็นลงท้ายด้วย5หรือ0อย่างนี้เลข5หารลงตัว5อะไรได้60 5 12เป็น60อันนี้5 2 10เหลือเศษ2 5 4 20 5 2 10เหลือ3 5 7 35อะไรหารได้อีก3 3 4 12 3 8 24 3 9 27มีอะไรหาร4หาร8หาร9ลงตัวอีกไหมไม่มีแล้วจบแค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นหรมของ60 120และ135คือ5 3 5คูณ3เท่ากับ15ตอบ15ต่อไปหรมของข้อสุดท้ายแล้วนะคะ45 63แล้วก็117เอา3หารก่อน3ลงตัว3 1เหลือเศษ1 3 5 15 3 2 6 3 1 3 3 3 9เหลือ2 9ลบ11เหลือ2 3 9 27 15 21แล้วก็39มีอะไรหารลงตัวอีก 3 3 5 15 3 7 21 3 1 3 3 33 3คูณ13 ได้ 39 เพราะฉะนั้นมีอะไรหาร 5 หาร 7 หาร 13 ลงตัวอีกไหม ไม่มีแล้วจบแค่นี้ หอรม ของ 45 63 และ 117 คือ 3 คูณ 3 เท่ากับ 9 ตอบ 9 เรียบร้อยค่ะนักเรียนสำหรับการเฉลยแบบฝึกหัด 1.7 ค่ะ